สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันตามปกตินะคะ ซึ่งเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในหัวข้อ อาหารเสริมภูมิต้านทานฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นการศึกษาพระธรรมยากอบด้วยกันนะคะ ก่อนสิ่งใดที่เราจะมีโอกาสศึกษาพระวจนะของพระองค์ด้วยกันให้เราอธิษฐานก่อนนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะเปิด พระวจนะของพระองค์ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเปิดหัวใจออก ที่จะรับรู้ถ้อยคำของพระองค์และพร้อมที่จะถ่อมใจลงที่จะเชื่อฟังและนำไปปฏิบัติตามให้เกิดผลในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายซึ่งเป็นบุตรของพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำในเวลานี้ทั้งผู้พูดและผู้รับชมรับฟัง ที่จะได้รับการทรงนำจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเราทั้งหลายจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์หรือพระประสงค์ของพระองค์ผ่านถ้อยคำของพระองค์ในตอนนี้กราบมอบไว้กับพระองค์เป็นผู้ทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้เราก็มาถึง บทที่ห้าแล้วนะคะซึ่งยังอยู่ในหัวข้อหลักที่ว่าชีวิตที่ดำรงอยู่ในธรรมจะไม่ทำอะไรและจะทำอะไรวันนี้ก็จะกล่าวถึงชีวิตที่ดำรงอยู่ในธรรม จะแสวงหาและใช้ทรัพย์อธรรมอย่างถูกต้องซึ่งปรากฏอยู่ในบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อที่หก นี่แน่ท่านผู้มั่งมีจงร้องไห้โอดครวญเพราะความวิบัติซึ่งจะเกิดกับท่านทรัพย์สมบัติของท่านก็ผุพังไปและตัวแมลงก็กัดกินเสื้อผ้าของท่านทองและเงินของท่านก็เกิดสนิมและสนิมนั้นก็จะเป็นพยานหลักฐานการกระทำของท่าน และจะเผาผลาญ เลือดเนื้อท่านดุจไฟ ท่านได้สั่งสมสมบัติไว้แล้วสำหรับอวสานกาล นี่แน่ค่าจ้างของคนที่ได้เกี่ยวข้าวในนาของท่านซึ่งท่านได้ฉ้อโกงไว้นั้น ก็ร้องฟ้องขึ้นและเสียงร้องทุกข์ของคนที่เกี่ยวข้าวนั้นได้ทรงทราบถึงพระกันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจอมโยธาแล้ว ท่านมีชีวิตอยู่ในโลกอย่างฟุ่มเฟือยและสนุกสนานท่านได้บำเรอจิตใจของท่านไว้รอวันประหารท่านได้ตัดสินลงโทษและได้ฆ่าคนชอบธรรมเขาก็มิได้ต่อต้านท่าน พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้บางคนบอกว่าเราคนจนเราไม่ต้อง ฟังก็ได้นะคะ ก็ไม่แน่นะคะบางทีคนจนก็อาจจะมีพฤติกรรมเหมือนกับคนมั่งมีเหมือนกันนะคะวันนี้เราจะกล่าวถึงความมั่งมีในทรัพย์สินของในโลกนี้ ถามว่าพระเจ้าทรงต่อต้านคนที่มั่งมีไหมเปล่าเลยแท้จริงพระองค์ทรงประสงค์ที่อยากจะอวยพรคนของพระเจ้า ให้มีสิ่งของในโลกนี้ ที่จะมีเพียงพอสำหรับตัวเอง และ มีมากที่จะแจกจ่ายให้กับคนอื่นแบ่งปันให้กับคนอื่นอีกมากมายอีกซ้ำไป แต่การมั่งมีก็มีสองประเภทนะคะมั่งมีที่พระเจ้าทรงพอพระทัยหรือมั่งมีแบบที่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยแต่ส่วนมากคนที่มั่งมีในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนด้วยก็ตาม มักจะมั่งมีโดยที่ไม่ถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าตามน้ำพระทัยของพระองค์ เมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าพระเจ้าโจมตีคนมั่งมีหรือเปล่าเปล่านะคะให้เรามาดูว่าคนมั่งมีที่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยนั้นก็คือเขามีหลักปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องอยู่หลายประการด้วยกันนะคะสิ่งแรกก็คือในข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่สามได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าทรัพย์สมบัติของเขาก็ผุพัง ตัวแมลงก็กินเสื้อผ้าทองเงินของเขาก็เกิดสนิมนั่นหมายถึงอะไรเพราะเขาได้สั่งสมสมบัติไว้โดยที่ไม่เกิดประโยชน์ การสะสมหรือการสั่งสมทรัพย์สิ่งของในโลกนี้โดยไม่มีวัตถุประสงค์โดยไม่มีเป้าหมายที่จะให้เกิดประโยชน์สำหรับผู้อื่นนั้น จะเป็นภัยต่อตัวเขาเองเราจะเห็นคนที่ร่ำรวยในโลกนี้เขาทำอะไรคะ ตกเป็นข่าวบ่อยๆใช่ไหมคะ เขาได้สะสมอะไรรถหรูอะไรอย่างนี้เป็นต้นโอ้โห รถแต่ละคันนี้ราคาหลายสิบล้านก็มีนะคะ และก็สะสมหลายคันด้วยจริงๆแล้วเขาใช้อยู่คันเดียวอะทำไมต้องมีหลายๆคันทำไมก็ ต้องการที่จะสะสมนะอยากจะมีรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นที่หายากรุ่นที่ในโลกนี้มีไม่กี่คันเราก็อยากจะเป็นเจ้าของบางคนก็สะสมนาฬิกาเรือนแพงๆหรูๆยี่ห้อดีๆดังๆในโลกนี้นะคะจริงๆก็ใส่อยู่เรือนเดียวอะนาฬิกาเขามีไว้เพื่อจะดูเวลาแต่คนเหล่านี้กลับสะสมไว้และแพงด้วย การสะสมสิ่งของ มันเป็นภัยต่อตัวเขาเองซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไร และเขาก็เอาเงินทองไปทุ่มกับสิ่งเหล่านั้นเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของที่เขาใช้ การสะสมทุกอย่าง เป็นอันตรายและเป็นภัยและคนส่วนมากที่มั่งมีเขาจะสะสมของที่มีคุณค่าและราคาแพงๆบางคนก็สะสมเครื่องเพชรเครื่องทองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ จริงๆแล้วการสะสมนั้นเป็นเป็นการเก็บไว้เฉยๆไม่ได้หมายถึงการที่เรา ฝากเงินไว้ในธนาคารกลางวัน การวางแผนการใช้จ่ายเงินทองไม่ได้หมายถึงสิ่งเหล่านั้นนะคะ ฉะนั้นการสะสมที่ไม่เกิดประโยชน์สุดท้ายคนคนนั้นก็ตายไปแล้วก็ไม่ได้ใช้สิ่งที่เขาสะสมไว้ และของบางอย่างที่สะสมมันไม่ได้เกิดประโยชน์แล้วก็ใช้ไม่ได้แต่มันมีคุณค่าราคาสูงมาก เราต้องระวังในสิ่งที่เราสะสมไว้เพื่อไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยในชีวิตของเราและก็ไม่ได้เกิดประโยชน์สำหรับคนอื่นด้วย และในพระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่หกข้อสิบเก้า ยี่สิบก็ได้เตือนเรานะคะว่าอย่าสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลกที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้และที่ขโมยอาจขุดช่องลักเอาไปได้แต่จงสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัด และที่ไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้และอีกอย่าง คนที่มั่งมีฝ่ายโลกนี้นะคะคือสิ่งของ ภายนอก เขาร่ำรวยแต่หลายครั้งจิตวิญญาณของเขายากจน คนที่ร่ำรวยในโลกนี้มีน้อยคนนะคะที่จะรักพระเจ้าและก็ที่จะทุ่มเท ถวายเพื่องานของพระเจ้าอย่างแท้จริงนั้นก็มีน้อยมาก พระเยซูจึงตรัสไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ไว้ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ก็ยากเราบอกท่านทั้งหลายอีกว่าตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าพระเจ้าของพระเจ้านี้เป็นจริงก็เพราะว่าการที่เรามีทรัพย์สินของในโลกนี้สิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือจิตใจของเราจะไม่ผูกติดและผูกพันอยู่กับสิ่งของในโลกนี้ถ้าเราผูกติดและผูกพันอยู่กับมันเราจะรักมันมากกว่ารักพระเจ้า และการที่เรารักสิ่งของในโลกนี้ทรัพย์สิ่งของที่เรามีที่เราสั่งสมไว้นั้นมันเป็นภัยต่อตัวเราเองจะทำให้ความรักของเราที่นี้มีต่อพระเจ้านั้นจืดจางลงและที่สุดแล้วทรัพย์สิ่งของในโลกนี้มันจะมีอิทธิพลต่อใจของเรามากกว่าพระเจ้า และคนเหล่านี้มักจะไม่ค่อยจะทุ่มเท หรือถวายเพื่องานของพระเจ้าอย่างแท้จริง แต่ก็มีบ้างนะคะที่เคยได้ข่าวก็มีจำนวนน้อยที่เขาถวายเพื่องานของพระเจ้าเพราะคนเหล่านี้เขาคิดว่ามันเป็นทรัพย์สมบัติของเขาที่เขามีสิทธิ์ที่จะบริหารเอง อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาคิดแต่ก็ไม่ได้ขึ้นตรงตามพระวจนะของพระเจ้า ต่อมาสิ่งที่สองก็คือสิ่งที่เขาปฏิบัติผิดคนมั่งมีมักจะปฏิบัติผิดอยู่เสมอคือวิธีการที่จะได้เงินและทรัพย์สิ่งของนั้นมาถ้าเราได้มาด้วยการขยันของเราถ้าเราได้มาด้วยการบริหารการประหยัดมัธยัสถ์ที่ดีของเรานั่นเป็นสิ่งที่ดีแต่คนส่วนมากมักจะได้มาด้วยความไม่สัตย์ซื่อด้วยการฉ้อโกง และคนเหล่านี้มักจะกดขี่ข่มเหง แรงงานของเขามักจะโกงค่าแรงนะ มักจะเอาเปรียบคนยากจนคนขัดสนนะมักจะขูดรีดคนเหล่านี้นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงต่อต้าน เพราะเราเห็นในพระวจนะของพระเจ้าว่าค่าจ้างของคนเหล่านั้นนะ มันฟ้องถึงพระเจ้า คนของพระเจ้าไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น ธุรกิจ งานไม่ใช่ทุกงานทุกธุรกิจที่คริสเตียนจะทำได้ ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่สะอาดโปร่งใสเราทำไม่ได้และคริสเตียนก็ไม่ควรที่จะค้าเกินกำไรซึ่งดิฉันเคย ต่อต้านหลายคนที่ค้าขายไม่เพียงแต่ค้าเกินกำไรแต่โฆษณาเกินความจริงด้วยนั่นก็เป็นสิ่งที่อันตรายซึ่งเป็นการโกหก ของบางชนิดที่เราบอกว่า ใช้แล้วมันครอบคลุม โรคภัยไข้เจ็บหลายโรคด้วยกันนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่เราก็ยอมทำแต่ ดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่าพระเจ้าทรงอวยพระพรไม่ได้ถ้าเรา หามาโดยวิธีที่ไม่ถูกต้องแน่นอนเราอาจจะเห็นบางคนที่ร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ระวังนะคะ มันจะจบลงเหมือนพระธรรมสดุดีได้กล่าวไว้ว่าคนเหล่านั้นยืนอยู่บนที่รื่น เขาพร้อมที่จะล้มลงเขาพร้อมที่จะล้มละลายเขาพร้อมที่จะหมดตัว เพราะว่าวิธีการหามาได้ไม่ถูกต้องจึงไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้นาน คนเราส่วนมากเวลาเรามั่งมีทรัพย์สินของเงินทองมากขึ้นอุ่นใจเพื่อความภูมิใจว่าเราเป็นคนร่ำรวย คนเหล่านี้ก็จะไม่ใช้เลยก็มีนะบางคนเก็บไว้เฉยๆไม่ใช้รวยมากขึ้นมากขึ้นมีเงินในบัญชีมากขึ้นมีทรัพย์สมบัติมากขึ้นรู้สึกอุ่นใจในสิ่งเหล่านั้น ต่อมาประเภทนี้ก็คือในข้อที่ห้าที่หกพวกนี้ใช้อย่างฟุ่มเฟือยใช้เพื่อสนองกิเลสตัณหาตนเองกินอยู่อย่างสะดวกสบายบำรุงบำเรอเนื้อหนังตนเองนะคะ บางทีดิฉันก็ต้องเตือนตนเองเหมือนกันนะว่าเราจะไม่ทำเช่นนั้น ใช้ของราคาแพงๆเราจะเห็นบางคนที่ใช้ของราคาแพงๆซึ่งมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าคนเหล่านี้ใช้ อย่างฟุ่มเฟือย ใช้เพื่อสนองตอบความพอใจของตนเองไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของเงินทองหรืออาหารการกินซึ่งคนเหล่านี้จะเลยนะอาหารมื้อหนึ่งของเขาเนี่ย คนจนกินได้เป็นเดือนสองเดือนก็มีนะคะและก็ไม่เพียงเท่านั้นที่เขาใช้ ทรัพย์สมบัติของเขาเพื่อบำรุงบำเรอเนื้อหนังเขาเท่านั้น แต่คนร่ำรวยยัง สามารถที่จะใช้เงินไปในทางที่ผิด เห็นไหมคะตกเป็นข่าวบ่อยๆ คนรวยทำผิดไม่ต้องติดคุกอ่า คนจนทำผิดนิดผิดหน่อยติดคุกอย่างเดียวเลยเพราะอะไรล่ะคะ คนรวยฆ่าคนก็ ไม่ติดคุก เป็นคดีอยู่ไม่นานเดี๋ยวก็เงียบหายไป ในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนในที่นี้บอกว่า ท่านได้ตัดสินลงโทษและได้ฆ่าคนชอบธรรมเขาก็ไม่ได้ต่อต้านท่าน เห็นไหมคะ เขาใช้เงินไปในทางที่ผิด ใช้เงินที่จะ ปลดปล่อยตนเองจากความผิดไม่ต้องติดคุกพระเจ้าของพระเจ้าจึง ตักเตือนและก็เตือนสติ คนร่ำรวยหรือคนมั่งมีในโลกนี้นะคะ แต่นั่นก็หมายความว่าคนยากจนจะไม่มีลักษณะนิสัยอย่างนี้หรือ ก็มีนะคะบางครั้งถามว่าคนที่ยากจนก็ชอบสะสมไหมใช่บางทีแล้วก็สะสมสิ่งที่ไม่ควรสะสมก็มีก็คือใช้เงินไปในทางที่ไม่ถูกต้องซื้อของเอามาเก็บ เอามาสะสมไว้โดยที่ไม่เกิดประโยชน์ก็มีเยอะแยะ แล้วก็หลายครั้งเราก็ทำงานหาเงินมาอย่างไม่ถูกต้องก็มี ไม่ได้หมายความว่าคนรวยเท่านั้นที่จะเอาเปรียบแล้วก็โกงนะคะ แต่บางครั้งคนที่ยากจนขัดสนก็ทำด้วยเช่นเดียวกันนะ เราทำงานที่ไม่สุจริต ถามว่าเราคดโกงไหมก็โกง คนที่ขี้โกงไม่ได้หมายว่ามีเฉพาะคนรวยนะคะ มีคนจนด้วย ใช้เงินไปในทางที่ผิดก็แน่นอน เราจะเห็นว่าคนจนมากมายใช้เงินเพื่อบำรุงบำเรอความอยากของตนเอง ใช้เงินไปในทางที่ผิดตามความอยาก เช่นยกตัวอย่างง่ายๆก็คือสุขภาพของเรา แทนที่เราจะซื้ออาหารที่มีประโยชน์แต่เรากลับซื้อสิ่งที่ทำลายสุขภาพ เพราะความอยากของเรา นั้นก็พระวจนะของพระเจ้าก็ได้เตือนเราเช่นเดียวกัน ดิฉันอยากจะสรุปในเรื่องนี้ในหนึ่งทิโมธีนะคะ อ่านว่าสำหรับคนเหล่านั้นที่มั่งมีฝ่ายโลก จงกำชับเขาอย่าให้มีมานะทิฐิ หรือให้เขามุ่งหวังในทรัพย์ที่ไม่เที่ยง แต่จงหวังในพระเจ้าผู้ทรงประทานทุกสิ่ง เพื่อความสะดวกสบายของเรา จงกำชับให้เขากระทำดี ให้กระทำดีมากๆ ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และไม่เห็นแก่ตัว อย่างนี้จึงจะเป็นการวางรากฐานอันดีไว้สำหรับตนเองในภายหน้า เพื่อว่าเขาจะได้รับเอาชีวิตซึ่งเป็นชีวิตอันแท้จริง พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้เตือนทั้งคนรวยและคนจนว่าเราควรให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราไม่ยึดติดกับทรัพย์สินของในโลกนี้ การยึดติดก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนรวยเท่านั้น แต่เกิดขึ้นกับคนยากจนขัดสนด้วยเช่นเดียวกัน บางครั้งเราจดจ่อและยึดติดอยู่กับชีวิตฝ่ายโลกนี้มากเกินไปโดยไม่ได้คิดถึงโลกหน้า นั้นก็จะทำให้เราพลาดจากชีวิตนิรันดร์หรือแผ่นดินของพระเจ้าได้ คนรวยก็เช่นเดียวกัน เราจะพลาดจากแผ่นดินของพระเจ้าได้ ก็เมื่อเราให้ความสำคัญกับทรัพย์สินของในโลกนี้มากกว่าพระเจ้าเราทุ่มเททั้งกายใจวิญญาณของเราทุ่มไปกับสิ่งของในโลกนี้ โดยไม่ได้ให้กับพระเจ้าเลย จะทำให้เราพลาดด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงช่วยเราที่เราจะเรียงลำดับชีวิตให้ถูกต้องนะคะ ให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่ง ทุกๆเรื่องราว ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ